และขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นนวัตกรรมขายตรงสมัยใหม่ JOIN&COIN ของเราก็มีระบบที่จะช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการ ระบบสมาชิก สั่งซื้อของ เช็คยอดได้ สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลา พร้อมทั้งระบบเครื่องมือ J&C Marketing Tool ที่จะช่วยในการตอบโจทย์การทำธุรกิจของคุณให้สะดวกสบายและง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วย JC Shop ร้านขายตรงสะดวกซื้อที่มีมากกว่า 45 สาขาทั่วประเทศ และยังคงขยายสาขาไปไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่าง กัมพูชา มาเลเซีย และเมียนมา อีกทั้งในปัจจุบันยังพัฒนาเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade ขนาดใหญ่ JC Mall เพื่อรองรับและบริการสมาชิกและคนทั่วไปได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งดำเนินการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว 3 สาขาได้แก่ สาขาที่หาดใหญ่ สาขาที่จังหวัดพิษณุโลก และสาขาจังหวัดขอนแก่น และอนาคตเตรียมดำเนินการก่อสร้างอีกหลาย ๆ แห่งทั่วประเทศของไทย J&C iMart เครื่องมือที่ทำให้คุณเปิดร้านค้าและเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวของคุณเอง ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อรูปแบบใหม่ที่มีระบบต่างๆ ไว้รองรับ ทั้งการสั่งซื้อ ขนส่ง การจัดการร้านค้า ซึ่งในปัจจุบันมีลูกค้าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไปแล้วมากกว่า 100 สาขาทั่วประเทศ JC e-Wallet ระบบออนไลน์ที่ตอบสนองความคล่องตัวในทุกด้านสำหรับการดำเนินธุรกิจกับ JOIN&COIN สามารถทำธุรกิจไม่ว่าจะสมัครสมาชิก เพิ่มศูนย์ธุรกิจ ซื้อขายสินค้า โอนเงินให้ศูนย์ที่ไหนก็ได้ ไม่มีเวลาเปิดปิดทุกที่ทุกเวลา JCM Shop ร้านมินิมาร์ทเคลื่อนที่ ฉีกกรอบเดิมๆของการทำธุรกิจโดยรถขายตรงสะดวกซื้อ ลงทุนง่าย ซื้อขายคล่อง การสร้างรายได้ที่อัดแน่นเต็มคันรถ JC Virtual Store ร้านค้าเสมือนจริง การทำธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน สามารถสั่งซื้อสินค้าเพียงแค่สแกน QR Code ผ่านแคตตาล็อก หรือหน้าร้านเสมือนจริง สะดวกสบายสำหรับคนใช้เทคโนโลยีในการทำธุรกรรมออนไลน์ JC Product มีสินค้ามากกว่า 30,000 รายการที่ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งมีสินค้าหลักของบริษัทอย่าง ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง เครื่องสำอาง สินค้าอุปโภคบริโภค และนอกจากนี้ยังมีสินค้าฝากขายจากเหล่าซัพพลายเออร์อีกมากมาย JCM Commerce แอปพลิเคชันที่เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นร้านสะดวกซื้อ สามารถขายสินค้ารับชำระเงินได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เพียงแค่โหลด คุณก็สามารถเลือกช้อปปิ้งกับเราได้เลย ซึ่งการซื้อของของคุณจะได้รับ PV เช่นเดียวกับการซื้อช่องทางอื่น ๆ และยังสามารถรับชมรายการออนไลน์ต่างๆ จาก JCTV ที่มีทั้งข้อมูลสินค้าและแผนการตลาดของบริษัท นอกจากนี้ยังสามารถค้นหาที่ตั้งของสาขาต่างๆ ที่คุณอยากจะไปได้อีกด้วย Process การจัดอบรมต่างๆ เพื่อให้ความรู้และเสริมสร้างทักษะให้แก่สมาชิก ซึ่งบริษัทมุ่งเน้นการอบรมให้คุณสามารถทำการตลาดเป็น โดยมีคอร์สในการอบรมต่างๆ เช่น คอร์สอบรมบุคลากร คอร์ส training การตลาด เพิ่มทักษะการขายโดยประธานบริษัท โปรโมชั่น สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ทำโปรโมชั่นตามเงื่อนไขบริษัท กับทริปท่องเที่ยวสุดหรู เที่ยวฟรี กินฟรี ที่มีให้กับสมาชิกตลอดทั้งปี ซึ่ง J&C ถือได้ว่าเป็นบริษัทเดียวที่มีโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวของบริษัท และกับบริษัทสินค้าในเครือของเราเยอะและบ่อยที่สุด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีติดโปรโมชั่นกับเราไปแล้วมากมาย JC Visa Credit Card บัตรเครดิตที่ JOIN&COIN ร่วมกับธนาคารกรุงเทพรูดได้ทุกที่ทุกเวลาได้ PV ทั่วโลก เพียงแค่คุณสมัครเป็นสมาชิกกับ JOIN&COIN คุณก็จะสามารถมีบัตร JC Visa Credit Card ได้แล้ว และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ JOIN&COIN คิดและพัฒนา เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมธุรกิจกับเรา เชื่อมั่นและก้าวไปในอาชีพนี้อย่างมั่นคง เพียงแค่คุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ระบบธุรกิจกับเรา พัฒนาศักยภาพของตนเอง ไปพร้อมกับเครื่องมือของเรา การมีธุรกิจของตนเองก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปค่ะ